แล้วก็จะมีพุ่มก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้เป็นพุ่มต้นไม้นะครับ มันจะกลายเป็นมนมันจะไม่ตรงนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้หรือถ้าจะให้ถูกกว่านี้คือพันล็อกต้นเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ค่อยโค้งพันขึ้นมานะครับ บทนี้จะเป็นการสอนเริ่มตั้งแต่การทำกิ่งพันธุ์ยันการทำโคนรากนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของต้นบอนไซซึ่งถ้าทำได้สวยเนี่ยต้นด้านบนก็มีโอกาสจะสวยมากๆ เพราะว่าโคนรากมันเป็นส่วนสำคัญของต้นนะครับเพื่อนๆ การทำกิ่งพันธุ์นะครับ มันมีได้หลายแบบครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เรื่องการตอนการชำนู่นนี่นั่นนะ ผมจะพยายามอธิบายให้กระชับและเข้าใจที่สุดนะ การทำกิ่งพันธุ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีการตอนนะครับ การตอนผมไม่อธิบายนะว่าตอนยังไงเพื่อนๆสามารถที่จะไปหาข้อมูลได้สำหรับคนที่ตอนไม่เป็นนะ การตอนก็ตอนทั่วไปนี่แหละ พอได้ตอนมานะครับ ต้นตอนมาเนี่ยเราตัดแผลให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างรากให้เสร็จนะล้างดินออกจากรากเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาตัวซาลาเปาแบบนี้กันเพื่อนต้องขอบคุณอาจารย์เฮียโอนะครับที่นะครับเอาองค์ความรู้นี้มาสร้างรากสวยๆให้พวกเราชาวไทยนะครับ จริงๆเลยต้องขอบคุณนี้เป็นองค์ความรู้ของเฮียโอนะ อันนี้เขาเรียกว่าก้อนซาลาเปาครับเพื่อนๆเกิดจากการหล่อปูนนะครับการหล่อปูนให้เป็นทรงแบบนี้คล้ายๆแบบนี้หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับหล่อยังไงก็ได้ให้เป็นทรงแบบนี้เพื่อนๆนี่คือก้อนซาลาเปาเสร็จแล้วเพื่อนๆเอากิ่งตอน สมมุติเพื่อนๆตอนเสร็จปุ๊บ เอามาเลี้ยงอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆให้รากเขาผายออกไปด้านข้างเนี่ยบนตอซาลาเปาแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นต้นเล็กต้นจิ๋วเนี่ยสามารถใช้โฟมแทนได้นะครับใช้โฟมแบบนี้แทนซาลาเปาได้นะครับหรือเพื่อนๆจะประยุกต์แบบไหนก็ได้ให้รากมันผายให้ได้เพื่อนๆหรือจะใช้ถ้วยเซรามิกแบบนี้ก็ได้นะครับให้ต้นเขาเลี้ยงอยู่ข้างบนแบบนี้ แล้วก็อยู่ในกระถางใหญ่นะมีดินถมกลบไว้นะซึ่งเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงเพื่อนๆมาเห็นตัวนี้ไหม ข้างล่างเนี่ยเขามีก้อนซาลาเปาอยู่ หรือมีก้อนโฟมอยู่นะครับตรงนี้ พอเลี้ยงไปนานๆรากเขาจะผายออกแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ไปทำการตัดทดเขียงรากนะครับ ตัดทดราก ถ้ารากโตขึ้น เพื่อนๆใช้คีมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคีมท้องเรือในการตัดปุ๊บพอโตปุ๊บใช่ไหมตัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะแตกจาก1เป็น2ราก อย่างนี้เกิดความสวยงาม รากไหนที่ยังไม่โตเอาไว้ก่อน รากไหนที่เบียดกันเราตัดออก รากไหนที่โตแล้วเราตัดเขียงเราตัดทดนะครับไม่ใช่ตัดเขียงตัดทดเพื่อให้รากเขางอกออกไปจาก1เป็น2นะครับ ก็จะทำให้เกิดความสวยงามของรากแบบนี้ผายๆนะครับ จากก้อนซาลาเปาของเราไม่ว่าจะเป็นก้อนโฟมหรือก้อนปูนนะครับ อันนี้ก็คือการเล่นโคนนะเพื่อนๆ ทีนี้ มาพูดถึงการทำกิ่งนะครับ นอกจากการตอนอาจจะมีการชำเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิคการควบแน่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยว่ามันประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างนะครับ มาดูเรื่องของการชำถ้าเพื่อนๆมีกิ่งชำนะครับ กิ่งที่ต้องการเอาไปชำนะครับ เช่นนะครับพืชที่มันชำได้แพมหน้าเชอรี่แคระนะครับหรือจะเป็นพวกปอทะเลอะไรพวกนี้มันชำได้เพื่อนๆพอตัดกิ่งมาเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าตัดมาแบบนี้นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆทำการให้เขาไม่ต้องยาวมาก เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำเยอะนะครับไม่ต้องยาวมาก แต่ไม่สั้นมากเกินไปนะ เพื่อที่จะเลี้ยงระบบเขาไว้นะครับ แบบนี้ก็ได้เพื่อนๆแล้วก็ตัดริดใบออกให้หมด นะครับสมมติว่าเพื่อนๆริดนะ ตัดริดนะผมใช้มือ ให้มันเหลือนิดเดียวนะครับ เพราะเขาไม่ได้ต้องการการสังเคราะห์อาหารนี่อย่างนี้ ถ้าได้กิ่งมาแบบนี้ หลักสำคัญของการชำเลยก่อนที่จะไปควบแน่นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้พวกน้ำยาเร่งรากบำรุงรากซึ่งเป็น trace element ไม่ว่าจะเป็น trace element พวกเหล็กพวกแมงกานีสเล็กๆปริมาณน้อยๆนะครับรวมถึงวิตามิน B1 ด้วยก็สามารถใช้ได้นะครับซึ่งสารเคมีเหล่านี้นะครับสามารถที่จะหาซื้อได้แต่ว่ามันต้องมีประสิทธิภาพสูงนิดนึงแต่ถ้าใครสนใจนะน้ำยาหรือผงเร่งรากเนี่ยผมมีจำหน่ายนะครับทัก inbox เข้ามาได้เนี่ยแบบนี้นะครับการผสมเนี่ยผสมบางมากๆนะครับคือส่วนใหญ่แหละจะ1ต่อพันหรือ1ต่อ 2,000 เลยเช่นน้ำ1ลิตรอ่ะเพื่อนๆใช้แค่ช้อนชาเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับในการที่จะใช้งานแช่เข้าไว้ แช่กิ่งนี้ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำบางทีผมแช่เป็นคืนเลยนะ ผมแช่เป็นคืนเลยนะเพื่อให้เนื้อเยื่อเขาซึมซับ พวกเคมีพวกนี้เข้าไปนะครับยาบำรุงพวกนี้จากนั้นนะครับนำเขาไปชำในขุยมะพร้าวหรือทรายหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่เค็มเท่าดินเพราะดินมันจะมีความเค็มอยู่มันจะไม่สามารถที่จะทำให้รากเจริญเติบโตได้ ขุยมะพร้าวต้องระวังด้วยนะครับถ้าขุยมะพร้าวเป็นขุยมะพร้าวสดต้องแช่น้ำไว้อย่างต่ำ1คืนเพื่อลดเทนนินที่เป็นสารพิษนะครับถ้าไม่ลดเนี่ยรากเขาจะไม่เดินเหมือนกัน ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำขุยมะพร้าวเพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นสูงแล้วก็พอแช่น้ำไว้1คืนแล้วเนี่ยเขามีความอุ้มน้ำแล้วเขาจะทำให้ตัวรากเนี่ยเดินดีมากนะครับผมส่วนตัวผมใช้ขุยมะพร้าวเวลาชำยังไงนี่เลยครับเพื่อนๆการควบแน่นนะฮะการควบแน่น เพื่อนๆเห็นไหมครับแบบนี้เลย ปักลงไปเสร็จแล้วหาอะไรก็ได้หาถุงพลาสติกหรือผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบนี้เลยนะครับ ครอบไว้เพื่ออะไรเพื่อลดการคายน้ำครับเพื่อนๆเพราะระบบของต้นไม้เขาจะมีการดูดน้ำเข้าแล้วคายน้ำออกถ้าเพื่อนๆตัดเขามาปุ๊บระบบเขาเสียพอระบบเขาเสียก็จะคายน้ำออกเยอะทำให้กิ่งเขาแห้ง แต่ถ้าเราชำเนี่ยเราครอบเขาไว้แบบนี้ มันจะทำให้การคายน้ำเขาลดลงและระบบยังรักษาตัวเองได้พอมีน้ำยาเร่งรากอะไรบำรุงเข้าไปเนี่ยครับกิ่งเขาจะเจริญเติบโต ค่อยๆงอกขึ้นมา เป็นยอดแบบนี้นะเห็นไหมฮะ เขาจะค่อยๆงอกแบบนี้เห็นไหมไอ้น้ำเขาจะเกาะเต็มเลย เนี่ย จะเป็นเรื่องของการชำแบบนี้ถึงจะทำให้ต้นไม้รอดนะครับสำหรับสมาชิกที่ฟรีดูขนาดนี้ก็น่าจะเอาไปทำได้แล้วส่วนสมาชิกพรีเมียมเดี๋ยวผมมีเทคนิคเจาะลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับติดตามกันได้สำหรับสมาชิก FC ที่ยังไม่ได้สมัครไปสมัครพรีเมียมนะครับเดี๋ยวจะได้ชมเชิงลึกครับ